ตอนที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า มอบสุรา เอ๊ะ นี่เขาใช้ป้ายหยกแลกชีวิตหรือนี่ ดูท่าเขาเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจในการประลองครั้งนี้เหมือนกัน ชายคนหนึ่งที่ยืนกอรัวเอ่ยอย่างคาดเดา เขามองนักดาบสองคมที่ล้มอยู่นอกกรงเหล็กนิลก่อนจะส่ายหน้า แม้จะรักษาชีวิตไว้ได้ แต่เดาว่าอนาคตข้างหน้าคงสู้กับสัตว์ร้ายไม่ได้อีกแล้ว ป้ายหยกแลกชีวิตนั่น มันอย่างไรกันอีก เฟิ่งจิวถามหนึ่งในหญิงสาว เรียนคุณหนูนั่นเป็นป้ายหยกที่ต้องแลกด้วยเงินห้าร้อยเหรียญทอง ใช้รักษาชีวิตได้แค่หลังจากที่ตัดสินแพ้ชนะแล้ว ผู้หญิงคนนั้นยังคงตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ทุกคนที่เข้าประลองกับสัตว์ร้ายล้วนมีหรือไหนว่าไม่ตายไม่เลิกรายังไงเล่า เธอยักคิ้วขณะถามหญิงสาวหญิงสาวตอบว่าไม่ได้มีกันทุกคนมีแค่คนที่ใช้เงินห้าร้อยเหรียญทองเท่านั้นจึงจะมี อีกอย่างภายใต้สถานการณ์ปกติน้อยมากที่จะใช้ป้ายหยกแลกชีวิต ผู้ฝึกตนส่วนมากมักจะสู้จนตัวตายเจ้าค่ะ เฟิงจิวสายตาเวริกก็จริง คนที่มาร่วมการประลองสัตว์ร้ายล้วนเป็นคนที่เอาชีวิตมาแขวนบนเส้นด้าย จะเอาเงินห้าร้อยเหรียญทองไปแลกกับป้ายหยกเหล่านั้นได้อย่างไร ผ่านไปไม่นานนักดาบสองคมผู้นั้นถูกผู้ชายสองคนลากออกไป เมื่อเสียงประกาศว่าฝ่ายสีเขียวเป็นผู้ชนะดังก้องกลางอากาศ ผู้ติดตามคนหนึ่งก็ยกถาดเข้ามาแขกผู้มีเกียรติ นี่คือเงินพนันหนึ่งหมื่นเหรียญทองที่ท่านชนะ ได้โปรดรับไปผู้ติดตามคนนั้นยื่นถาดมาตรงหน้าเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิงจิว เหลิงวา เฟิงจิวขานเรียกไม่นานก็เห็นเหลิงวาเดินเข้าไปตรวจสอบก่อนจะรับเหรียญเงินเหล่านั้นมาเก็บนายท่านหนึ่งหมื่นเหรียญทองถูกต้องแล้ว อืม เฟิงจิวรับคำด้วยน้ำเสียงราบเรียบก่อนจะหันไปสั่งผู้หญิงสองคนนั้น พวกเจ้าก็ออกไปเถอะเจ้าค่ะ หญิงสาวทั้งสองรับคำอย่างนอบน้อมก่อนจะถอยออกไปอย่างว่าง่าย ดูมาจนถึงตอนนี้หากยังไม่รู้ว่าตำแหน่งของหญิงชุดแดงอีก พวกนางก็นับว่าเสียเปล่าที่อยู่ในวงการนี้มาหลายปี แขกห้องใหม่เลขเก้าจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์ร้ายสองหัวนั่นจะชนะ ชายคนหนึ่งตะโกนถามเขายืนมองเงาร่างดังๆสองร่างนั้นจากด้านหลังรั้วกันเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิงจิวไม่สนใจพวกเขาเอนตัวนอนพักผ่อนอยู่บนตั่งเตี้ย ส่วนเลิงวากับหลัวอียืนอยู่ข้างกายพวกเขานายท่าน พวกเราใช้เงินไปสี่พันเหรียญทองตอนเข้ามาตอนนี้กลับชนะได้หนึ่งหมื่นนับว่าได้กำไรแล้วหลัวอียิ้มกว้าง รู้สึกว่าไม่เสียเปล่าที่เขาตามนายท่านออกมา อืม ได้กำไรก้อนน้อยๆ อย่างไรเสียพวกเราก็ไม่มีต้นทุนธุรกิจอะไร แค่ชมการประลองสัตว์ร้ายก็ต้องใช้เงินถึงสี่พันเหรียญทอง สิ้นเปลืองเกินไปจริงๆ เฟิ่งจิวว่าก่อนหยิบขนมว่างขึ้นมากินนายท่าน พวกท่านรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์ร้ายสองตัวนั้นจะชนะหลัวอีถามสิ่งที่สงสัยผู้ฝึกตนคนนั้นมีวรยุทธ์ไม่ธรรมดา แต่กลับพ่ายแพ้เสียได้นึกไม่ถึงเลยจริงๆ คนคนนั้นมีอาการบาดเจ็บภายในที่ยังไม่หายดี ภายใต้การต่อสู้ที่ยาวนานอย่างไรก็ต้องแพ้ เฟิงจิวอธิบายอย่างเนิบนาบ เวลานี้เองเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอก เลิงวาเดินไปเปิดประตู ครั้นเห็นว่าเป็นผู้ติดตามจึงให้เขาเข้ามา ผู้ติดตามเดินประคองถาดเข้ามาหยุดยืนข้างกายเซียนหยวนโม่เจอและเฟิงจิว ก่อนจะพูดอย่างนอบน้อมว่าแขกผู้มีเกียรติ แขกหมายเลขห้าส่งสุราหอมมาให้ทั้งสองท่านหนึ่งกา รวมถึงสั่งการร่ายรำให้ทั้งสองได้ชมหนึ่งเพลงโปรดรับไว้ด้วยขอรับ เขารินสุราให้ทั้งสองจากนั้นก็เดินไปที่รั้วกั้นก่อนจะปรบมือส่งสัญญาณ เสียงดนตรีบรรเลงดังขึ้นกรงเหล็กนิลที่เคยปรากฏอยู่ตรงกลางหายไปในพริบตา ก่อนที่ควันจางๆจะลอยกระจายปกคลุมพื้นดิน โฉมสะคานเจ็ดนางที่สวมใส่เสื้อผ้าหลากสีเดินสะบัดแขน ผ้าไหมโป่งออกมาจากหลังบานประตูท่ามกลางชมสถานเจ็ดนางหญิงสาวชุดขาวนางหนึ่งปกปิดใบหน้าด้วยผ้าไหมสีขาวเมื่อนางปรากฏตัวก็สามารถดึงดูดสายตาตะลึงตะลานในความงามของผู้คนได้เป็นอย่างดี ตอนที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก ตบรางวัล นางรำในเมืองลอยฟ้าแห่งนี้ช่างงดงามเพลิดเพลินจริงๆใช้ผ้าไหมปกปิดใบหน้าดูวับวับแวมแวมยิ่งทำให้ดูน่าค้นหา ในตางามประกายเสน่ห์ชวนให้ลุ่มหลงดูแล้วเรือนร่างของนางอรชรอ่อนช้อยดุจกิ่งเลี้ยวลู่ลมแล้วก็เหมือนงูน้ำที่เขียวคด งดงามกระชากวิญญาณโดยแท้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากด้านหลังผ้าม่านไข่มุกยืนมองหญิงงามในชุดขาวที่ร่ายรำอยู่ตรงกลางยามเห็นเนินอกที่ขาวเนียนราวหิมะที่โผล่พ้นนอกร่มผ้าดวงตาของเขายิ่งไม่อาจละสายตาออกจากนางท่ามกลางหมอกจางๆโฉมตรูสะบัดแขนเสื้อร่ายรำผ้าไหมยาวๆที่เกี่ยวรัดแขนอันขาวนวลของพวกนางเคลื่อนไหวไปตามการร่ายรำของพวกนางบางครั้งก็เขย่งเท้ากระโดดขึ้นมาเบาหมุนตัวและทิ้งเท้าลงพื้นอย่างอ่อนช้อยกลีบ กระโปรงเบ่งบานดึงดูดสายตาผู้ชมด้านนอกเสียงอุทานในความงดงามดังไม่ขาดสายยิ่งไปกว่านั้นยังมีคนถามว่าราคาค่าตัวของนางรำเท่าไหร่ ในห้องหมายเลขเก้าเฟิ่งเจียวชมการร่ายรำที่น่าประทับใจฟังเสียงชื่นชมดังเข้าหูอย่างไม่ขาดสายก็เพียงยิ้มยิ้มและหันไปมองเซียนหยวนโม่เจ๋อที่อยู่ข้างๆถามว่างามหรือไม่เลิงวากับโลอี กระดกกลีบปากเล็กน้อยทั้งสองถอยออกไปยืนด้านหนึ่งเงียบๆพลางหันไปชื่นชมการร่ายรำอันน่าประทับใจนั่นจำต้องยอมรับว่านางรำพวกนั้นพอมีวรยุทธ์ติดตัวอยู่บ้างยามร่ายรำร่างกายจึงดูเบาหวิวและอ่อนช้อยกอบกับฉากหลังที่มีม่านหมอกและดวงหน้าอันงดงามของพวกนางให้ความรู้สึกเหมือนเทพธิดาชั้นฟ้าอย่างปฏิเสธไม่ได้จริงๆเซียนหยวนโม่เจ๋อมองนางรำที่กำลังร่ายรำหลังจากเพ่งมองอย่างจริงจังครู่หนึ่งก็หันไปตอบเฟิ่งจิวว่าแม้ท่วงท่าการร่ายรำจะน่าประทับใจแต่ก็สู้อาจิวไม่ได้แม้แต่ครึ่งส่วน ผู้หญิงพวกนี้ร่ายรำได้ดีจริงๆแต่เขารู้ว่าหากอาจิวร่ายรำบ้างจะยิ่งงดงามจนได้ขนานนามว่าเป็นโฉมสถานร่มเมืองอย่างแน่นอน เฟิงจิวเม้มปากยิ้ม พวกนางร่ายรำได้ไม่เลวจริงๆแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือพวกนางกลับได้รับคำว่าน่าประทับใจจากท่านด้วย เซียนหยวนโม่เจ๋อมองนางอาเจียวไม่ชอบให้ข้าชมว่าพวกนางร่ายรำได้น่าประทับใจหรืออย่างนั้นข้าก็จะไม่ชมในเมื่อชมแล้วก็ต้องตบรางวัลเฟิ่งจิวยิ้มบอกก่อนหันไปสั่งเลิงวาว่าตบรางวัลคนละหนึ่งร้อยเหรียญทอง หญิงนางที่รำการได้รำตบรางวัลสองร้อยเหรียญทอง ล้วนเป็นเงินที่ชนะเดิมพันมาพอเอาเงินนี้มาตบรางวัลก็สบายใจอย่างบอกไม่ถูกขอรับเลิงวารับคำเขาเดินออกไปบอกต่อกับคนข้างนอกตอนที่การได้รำจบลง และเหล่านางรำกำลังจะถอยออกไปก็ได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นกลางอากาศพวกนางหยุดเดินแขกหมายเลขเก้าตบรางวัลนางรำคนละหนึ่งร้อยเหรียญทองและตบรางวัลสุยเซียนเซียนผู้นำการร่ายรำสองร้อยเหรียญทองครั้นได้ยินเสียงประกาศคนอื่นๆต่างก็พากันตบรางวัลเหรียญทองโดยเฉพาะหญิงสาวผู้นำการแสดงด้วยเหตุนี้พอจบการแสดงเหล่านางรำก็ได้รับรางวัลมากมายทีเดียวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ตบรางวัล สุยเซียนเซียนที่ปิดหน้าด้วยผ้าโปร่งย่อเข่าคารวะขอบคุณขณะกำลังจะถอยออกไปก็ได้ยินเสียงถามก็หัวเราะดังขึ้นแม่นางซุยพวกเราตบรางวัลให้เจ้าไม่น้อยแต่กลับไม่ได้เห็นแม้แต่โฉมหน้าของเจ้าแม่นางควรถอดผ้าปิดหน้าออกให้พวกข้าได้ยลชมหน่อยหรือไม่ครั้นได้ยินประโยคนั้นคนอื่นๆต่างโห่ร้องเสริมใช่แล้วใช่แล้วพวกเราตบรางวัลไปไม่น้อย อย่างไรก็ควรให้พวกเราได้ยลชมของแม่นางหน่อยยิ่งไปกว่านั้นหญิงงามควรอวดโฉมให้ผู้คนได้เชยชมมีอย่างที่ไหนเอาผ้ามาปิดบังใบหน้าไว้เช่นนี้ สุยเซียนเซียนหลุบตาต่ำร่างกายสั่นเทาราวกับกำลังหวาดกลัวนางถูกทุกคนบีบบังคับและไม่เห็นผู้ดูแลเบื้องบนออกหน้าจัดการให้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่อยากบาดหมางกับแขกเพียงเพื่อนางรำคนเดียวหลังจากชั่งน้ำหนักนางก็เอ่ยปากด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล